สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูเป้อีกครั้งนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ วันนี้นะคะครูเป้จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหา การบวกและการลบค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหา การบวกและการลบ ครูเป้จะพานักเรียนไปทบทวนการแก้โจทย์ปัญหา การบวกและการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน มีกี่ขั้นตอน ถูกต้องแล้วค่ะ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ ขั้นตอนที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา โดยวาดรูปบาร์โบเดลนะคะ ขั้นที่สาม ขั้นแก้ปัญหา แสดงวิธีทำ และหาคำตอบค่ะ ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ มานีซื้อที่ดินราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท จ่ายค่าสร้างบ้าน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คือ มานีซื้อที่ดินราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท จ่ายค่าสร้างบ้าน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไรคะนักเรียน มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ โดยวาดรูปบาร์โบเดลนะคะ มานีซื้อที่ดิน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท จ่ายค่าสร้างบ้าน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จะได้รูปบาร์โบเดล ดังรูปเลยนะคะ ขั้นที่สาม ขั้นแก้ปัญหาแสดงวิธีทำและหาคำตอบค่ะ จากรูปบาร์โบเดล สามารถแก้ปัญหาแสดงวิธีทำและหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ มานีซื้อที่ดินราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท จ่ายค่าสร้างบ้าน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมดหาวิธีโดยการบวกนะคะ ซึ่งผลบวกได้คือ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาท ดังนั้นมานีต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ขั้นตรวจสอบความถูกต้อง จากคำตอบเมื่อสักครู่นะคะ มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาท และโจทย์กำหนดให้จ่ายค่าสร้างบ้าน สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท มานีซื้อที่ดินราคา หาคำตอบได้โดยวิธีการลบนะคะ ผลลบได้คือ หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ซึ่งตรงกับโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ดังนั้นนะคะ มานีต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปครูเป้จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหา การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ ต้องพิจารณาความเป็นไปได้ของสถานการณ์ที่สร้างขึ้น ให้สมเหตุสมผล และสอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ครูเป้มีรูปภาพให้นักเรียนทั้งหมดสามรูปค่ะ รูปแรกนะคะคือรูปรถจักรยานยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทค่ะ บ้าน ราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ รถเก๋งราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ จากรูปภาพนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองสร้างโจทย์ปัญหาการบวกดูนะคะ เด็กๆลองสร้างโจทย์ปัญหาดูกันค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะ ลองไปดูการสร้างโจทย์ปัญหาของครูเป้พร้อมกันเลยค่ะ แก้วตานะคะ สร้างโจทย์ปัญหาได้คือ พ่อซื้อรถเก๋งราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาท ซื้อบ้านราคา สองล้านห้าแสนบาท พ่อซื้อรถเก๋งและบ้านต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท การหาจำนวนเงินทั้งหมดที่พ่อจะต้องจ่าย คือการนำราคารถเก๋ง เก้าแสนแปดหมื่น บาท มารวมกับราคาบ้าน สองล้านห้าแสนบาทค่ะ วินัย สร้างโจทย์ปัญหาได้คือ บอยซื้อรถจักรยานยนต์สองคัน ราคาคันละ หนึ่งแสนแปดพัน บาท บอยต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท การหาจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ เป็นการบวกนั่นเอง วิธีการหาคำตอบนะคะ ให้นำราคาของรถจักรยานยนต์คันที่หนึ่งคือ หนึ่งแสนแปดพัน บาท มาบวกด้วยราคารถจักรยานยนต์คันที่สอง นั่นก็คือราคาเท่ากันนะคะ หนึ่งแสนแปดพัน บาท นำมารวมกันก็จะได้คำตอบของจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายทั้งหมดนะคะ ต่อไปครูเป้จะพานักเรียนไปสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก เด็กๆลองสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันดูนะคะ พอได้ไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ นักเรียนลองมาดูการสร้างโจทย์ปัญหาของครูเป้ก่อนนะคะ ครูเป้สร้างโจทย์ปัญหาได้คือ พ่อมีเงินฝากธนาคาร สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่มีเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท พ่อและแม่มีเงินฝากรวมกันในธนาคารกี่บาท ต่อไปนะคะ ครูเป้จะพานักเรียนไปแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการแก้โจทย์ปัญหามีกี่ขั้นตอน ถูกต้องแล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่ขั้นตอนค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พ่อมีเงินฝากธนาคาร สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่มีเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ พ่อและแม่มีเงินฝากรวมกันกี่บาท ขั้นที่สองนะคะ ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูเป้จะวิเคราะห์โจทย์ในรูปบาร์โมเดลนะคะ พ่อมีเงินฝากธนาคาร สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่มีเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท พ่อและแม่มีเงินฝากรวมกันในธนาคารกี่บาท จะได้รูปบาร์โมเดลดังรูปเลยนะคะ ขั้นที่สามค่ะ ขั้นแก้ปัญหาแสดงวิธีทำและหาคำตอบ จากรูปบาร์โมเดล นักเรียนสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ พ่อมีเงินฝากธนาคาร สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่มีเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่น สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท พ่อและแม่มีเงินรวมกันในธนาคาร หาคำตอบได้โดยวิธีการบวกนะคะ ผลบวกคือ สามแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหก ดังนั้นพ่อและแม่มีเงินฝากรวมกันในธนาคาร สามแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหก บาทค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ขั้นตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากคำตอบที่นักเรียนได้เมื่อสักครู่นะคะ พ่อและแม่มีเงินรวมกันในธนาคาร สามแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหก บาท จากโจทย์นะคะ แม่มีเงินฝากธนาคาร สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พ่อมีเงินฝากธนาคาร หาคำตอบได้โดยวิธีการลบนะคะ ผลลบได้คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนดนะคะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ พ่อและแม่มีเงินฝากรวมกันในธนาคาร สามแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหก บาทค่ะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ครูเป้มีรูปภาพให้นักเรียนสามรูปนะคะ รูปแรกคือรูปรถจักรยานยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาท รถเก๋งราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาท บ้านราคา สองล้านห้าแสน บาทค่ะ จากภาพนักเรียนลองสร้างโจทย์ปัญหาการลบดูนะคะ นักเรียนพอจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ไปดูตัวอย่างพร้อมกับครูเป้เลยค่ะ แก้วตา สร้างโจทย์ปัญหาการลบได้คือ แม่ซื้อรถเก๋งราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาท ซื้อบ้านราคา สองล้านห้าแสน บาท รถเก๋งราคาถูกกว่าบ้านกี่บาท จากโจทย์ปัญหาของแก้วตานะคะ เราสามารถแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการลบค่ะ เพราะเป็นการเปรียบเทียบราคาระหว่างรถเก๋งกับบ้านค่ะ ไปดูวินัยต่อกันเลยนะคะ วินัยสร้างโจทย์ปัญหาได้คือ ฟ้าใสมีเงิน หกแสน บาท ซื้อรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาท ฟ้าใสเหลือเงินกี่บาท เราสามารถใช้วิธีการลบในการแก้ปัญหาค่ะ ไปดูการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ลบด้วย สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอครูเป้และนำกระดาษดินสอมาสร้างโจทย์ปัญหาพร้อมกับครูเป้ได้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจ ไปดูการสร้างโจทย์ปัญหาพร้อมกับครูเป้ได้เลยค่ะ ครูเป้สร้างโจทย์ปัญหาได้คือ แม่มีเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซื้อที่ดินราคา สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่เหลือเงินกี่บาท การแก้โจทย์ปัญหานะคะ มีสี่ขั้นตอนนั่นเองค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แม่มีเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซื้อที่ดินราคา สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ แม่เหลือเงินกี่บาท ขั้นที่สองนะคะ ขั้นทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะครูเป้ใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดลนะคะ แม่มีเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซื้อที่ดินราคา สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่เหลือเงินกี่บาท ขั้นที่สามนะคะ ขั้นแก้ปัญหาแสดงวิธีทำและหาคำตอบค่ะ จากรูปบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ แม่มีเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซื้อที่ดินราคา สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่เหลือเงินกี่บาท หาคำตอบโดยวิธีการลบนะคะ ผลลบได้คือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นแม่เหลือเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ขั้นตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากคำตอบเมื่อสักครู่นะคะ แม่เหลือเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซื้อที่ดิน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แม่มีเงินทั้งหมด หาวิธีโดยการบวกนะคะ ผลบวกได้คือ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งตรงกับโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ดังนั้นแม่เหลือเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สรุปการสร้างโจทย์ปัญหา การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ ต้องพิจารณาความเป็นไปได้ของสถานการณ์ที่สร้างขึ้น ให้สมเหตุสมผล และสอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ การบ้านทุกส่วนการศึกษา ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ สสวท หน้า เก้าสิบแปด อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ